눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너의 하나 둘 셋. How, how you like that? You gon' like that?
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะครับ ที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับ กับวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวใน อี พี ที่สองนะครับ ลักษณะองค์ประกอบและผลกระทบของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั่นเองนะครับสำหรับนะครับอุตสาหกรรมของเราจะค่อนข้างไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ซึ่ง ลักษณะของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมนะครับที่จับต้องไม่ได้นะครับ นั่นก็คือว่าเราเนี่ย จะสัมผัสนะครับในเรื่องของการบริการมากกว่า ซึ่งมันเป็นนามธรรมด้วยนะครับ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการบริการทางโรงแรมนะครับ การท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเราเนี่ยเด็กๆรู้ไหมครับว่าจะต้องจ่ายเงินก่อนที่จะได้รับการบริการนั้นนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนเราซื้อของเราอาจจะมองเห็นสิ่งของก่อนใช่ไหมครับ แต่อันนี้นะครับเราจะไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ แต่ว่าเราจะจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อสินค้าทางการบริการทางการท่องเที่ยวและการโรงแรมอะไรแบบนี้ หรือรวมไปถึงนะครับ สินค้าที่ซื้อบริการนะครับ การบริการสายการบินอะไรแบบนี้นะครับ และผลที่ตามมานั่นก็คือจะเป็นในรูปแบบของความพึงพอใจและความไม่พึงพอใจนั่นเองนะครับ สำหรับนะครับอันที่สองนะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ เป็นอุตสาหกรรมที่ ไม่มีขีดจำกัดนะครับในการ จำหน่ายนะครับ เนื่องจากว่านะครับเป็นสถานที่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ หรือมันจะเป็นแบบว่าน้ำตกน้ำตกอะไรอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปเที่ยวได้ตลอดนะครับ ไม่มีขีดจำกัดนะครับ ซึ่ง เขาเรียกว่ามันไม่เหมือนโรงงานที่อาจจะมีการ ผลิตในยุคนี้ยุคนี้ไม่ผลิตแล้วหยุดผลิตก่อนและอะไรแบบนี้นะครับ แต่พวกน้ำตกภูเขาทะเลก็ยังคงสามารถนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวได้ตลอดนะครับ แล้วก็นะครับอันนี้เลยนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่อาจที่จะจัดส่งแก่ผู้ซื้อถึงที่นะครับ เรานะครับไม่สามารถที่จะเอาดอยสุเทพนะครับมาใส่กล่องให้เด็กๆนะครับ ไม่สามารถเอา เกาะพีพีใส่กล่องแล้วส่งถึงบ้านอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ คุณต้องเดินทางไปนะครับ เพื่อไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ต้องไปสัมผัสน้ำทะเลแสงแดด ความหนาวเย็นของภูชี้ฟ้าอะไรแบบนี้เราต้องไปสัมผัสเองนะครับ อันนี้จัดส่งให้ถึงบ้านไม่ได้นะครับ แล้วก็นะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ เป็นอุตสาหกรรมที่สูญเสียได้ง่าย สูญเสียได้ง่ายนั่นคือยังไงครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการขายวันต่อวัน สถิติในการขายนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ย อย่างคุณมีห้องพักทั้งหมด สิบ ห้อง คุณขายได้ ห้า ห้อง นั่นคือรายได้คุณมีแค่ ห้า ห้องเท่านั้น แต่หลายๆคนถามว่า เอ้า มันจะเสียยังไง ห้องมันก็ไม่ได้บูดเน่าเหมือนอาหารขายวันต่อไปก็ได้ แต่ในการขายของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะขายในต่อวันนับรายได้เป็นวันต่อวันเท่านั้น หากขายไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นการสูญเสียรายได้ไปเลยนะครับ นั่นก็คือการขายอยู่ในวันต่อวันทำให้สูญเสียได้ง่ายนั่นเองนะครับ เหมือนกับรถนะครับ เด็กๆ ถ้าหนูนั่งรถโดยสารไปเขามีสิบที่นั่งแต่คนนั่งแค่ห้าคน อีกห้าคนแทนที่จะได้เงิน แต่ว่าห้าคนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เงิน รอบนั้นถือว่าเขาสูญเสียรายได้ไปแล้วห้าที่นั่งอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับนะครับข้อที่ห้านะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่ควบคุมคุณภาพมาตรฐานได้ยากนะครับ อย่างเช่นเวลาเราไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไปไหน อาจจะเกิดมีการจี้ปล้นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราเคยเห็นเหตุการณ์ที่ว่า เดินทางท่องเที่ยวอยู่ในห้างดีๆ ก็จะมีการกราดยิงอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเราควบคุมไม่ได้เลยนะครับ ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ รวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน รวมไปถึงสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ ตอนเช้าอาจจะมีแสงแดด เอ้าตอนบ่ายฝนตกมาอีกเลยแบบนี้เกิดน้ำท่วมขึ้นมาอีก โอ้โห นะครับ ก็ยุ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ รวมไปถึงการจราจรการชุมนุมต่างๆ ในด้านของการเมืองอะไรด้วยนะครับ รวมไปถึงนะครับต่อมาเลยนะครับภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหวอะไรแบบนี้ครับ เราก็ไม่สามารถจะทราบได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ รวมไปถึงนะครับการ จราจรที่ติดขัดด้วยนะครับ หากเกิดไปเส้นทางนี้ถ้ามันติดขัดจะต้องเสียเวลากับนักท่องเที่ยวแน่นอนนะครับ ดังนั้นเราก็ควรศึกษาเส้นทางเส้นทางเลี่ยงนะ เดี๋ยวนี้ครับมันมีแอปพลิเคชันที่ทำให้เราทราบนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีนะครับคนที่นำเที่ยวจริงๆเนี่ยจะต้องเชี่ยวชาญชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดีด้วยนะครับ รวมไปถึงอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะครับที่ควบคุมได้ยากเช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญนะครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวของพนักงานบริการด้วยนะครับ ทางบริษัทอาจจะอบรมมาแล้วอย่างดีนะครับ ทางโรงแรมอาจจะอบรมมาแล้วอย่างดี แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีนอกลู่นอกทางแตกแถวให้บริการไม่ดี นั่นก็จะคือควบคุมยากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับนะครับเด็กๆภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าท่องเที่ยวนะครับก็คือ tourism นะครับคือการท่องเที่ยวเนาะส่วนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เป็นประเภทวิชาของเราจะเรียกว่า tourism industry นะครับ tourism industry ส่วนนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งคำเสนอก็คือ tourist tourist นะครับก็คือนักท่องเที่ยว ส่วน tour guide tour guide หรือ tourist guide นะครับก็จะเป็นมัคคุเทศก์นะครับ tourist guide นะครับหรือไกด์ที่นักเรียนเรียกนะครับแปลว่าผู้นำทางนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับ tour trip travel นะครับ มีความคล้ายกันแต่ต่างกันนิดนึง อย่างเช่น ทัวร์นี่คือการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ส่วน trip นะครับไปท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ แต่ไปเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ ส่วน travel คือการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นคำศัพท์นะครับที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้นะครับ tourism tourism industry tourist tourist guide tour trip แล้วก็ travel นะครับ อย่างที่ได้กล่าวความหมายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูต่อเลยนะครับเด็กๆ องค์ประกอบของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ องค์ประกอบของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่สำคัญมากที่สุดนะครับ เราบอกไว้เลยนะครับ นั่นก็คือตัวของนักท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวก็จะไม่เกิดนะครับ การท่องเที่ยวเกิดขึ้นมานะครับ เคยแจ้งไปแล้วนะครับว่านักท่องเที่ยวนะครับต้องเดินทางนะครับไปท่องเที่ยวอย่างน้อยนะครับยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ใช่อย่างน้อยสิมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะต้องอ่าเขาเรียกว่าพักยังสถานที่นั้นๆด้วยนะครับค้างคืนหนึ่งคืนขึ้นไปนะครับ อย่างเช่น อย่างที่บอกกันว่าหากเป็นนักทัศนาจรใช่ไหมครับ excursionist นะครับ excursionist เนี่ยเขาจะไปกลับนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีการค้างคืน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดินทางไปท่องเที่ยวมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีการค้างคืนจะเรียกว่านักท่องเที่ยว หากเดินทางไปกลับไปเช้าเย็นกลับไม่ได้ค้างคืนเรียกว่านักทัศนาจร excursionist นั่นเองครับแล้วก็นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้นิยามคำศัพท์นะครับเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวระหว่างประเทศนะครับไว้ว่า international tourist นะครับง่ายๆก็คือต่างชาติเข้ามายังเมืองไทยนะครับเราจะเรียกว่า international tourist นะครับส่วนนะครับนักท่องเที่ยวภายในประเทศเราจะเรียกว่า domestic domestic tourist นั่นเองนะครับท่องเที่ยวไทยคนไทยไปเที่ยวจังหวัดต่างๆเราก็จะเรียกว่า domestic tourist นะครับนักท่องเที่ยวภายในประเทศนั่นเองครับส่วนนะครับทรัพยากรท่องเที่ยวของเรานะครับก็ก็จะแบ่งนะครับออกเป็นหลักใหญ่ๆนะครับดังต่อไปนี้นะครับก็นะครับนักอ่าอย่างเช่นนะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นในเรื่องของทางธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มนุษย์สร้างขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับเราจะมีเรื่องของประวัติศาสตร์โบราณสถานนะครับ รวมไปถึงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆด้วยนะครับ เรามาดู ห้า เอ นะครับ ห้า เอ นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ A ที่หนึ่งนะครับ attraction นะครับ คือดึงดูดใจ ก็คือหมายความว่าสถานที่ท่องเที่ยวนั้นต้องมีความดึงดูดใจที่อยากจะให้ตัวนักท่องเที่ยวนะครับ ได้เดินทางไปสัมผัสความงามความหนาวเย็นความอาบแดดอะไรแบบนี้นะครับ accessibility นะครับ คือการเข้าถึงนะครับ การเข้าถึงนี้ยังไงนะครับ ก็คือมันจะเป็นการคมนาคมนะครับที่เดินทางได้สะดวกนะครับ หากเดินทางไม่สะดวกเนี่ยคนก็ ไปน้อยนะครับ นอกจากนักท่องเที่ยวที่เขาจะชอบลุยๆ ชอบไปเที่ยวที่คนไม่ไปเยอะๆ ทางลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คนส่วนใหญ่จะชอบเดินทางไปเที่ยวที่ถนนหนทางเข้าถึงนะครับ แล้วก็ amenity นะครับใน A ที่สามนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไฟฟ้าน้ำประปา สัญญาณโทรศัพท์นะครับ อะไรแบบนี้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ A ที่สี่ accommodation ก็คือที่พักนะครับ เมื่อเขาไปท่องเที่ยวแล้วต้องเดินทางมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องมีการพักแรมนู่นนั่นนี่ ที่พักก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ A ที่ห้านะครับ คือ activity นะครับ activity ก็คือกิจกรรม กิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เราจัดให้กับนักท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ ก็ต้องจัดให้เหมาะสมกับช่วงวัยช่วงอายุด้วยเช่นกัน จะเอาคนแก่ไปเล่นกีฬาโลดโผนก็ไม่ได้อะไรเงี้ย วัยรุ่นบางคนก็อาจจะไม่ชอบไปเที่ยวเก้าวัดอะไรเงี้ยครับ อันนั้นก็ต้องจัดนะครับให้เหมาะสมกับ เขาเรียกว่า ช่วงวัยนะครับของนักท่องเที่ยวของเราด้วยนะครับ สำหรับนะครับเด็กๆครับ ธุรกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของการท่องเที่ยวนะครับ ก็คือธุรกิจขนส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางบกทางอากาศมีมากมายนะครับ ที่เราจะจัดนะครับ หรือว่าในการเดินทางนะครับ ทางบกนี่ก็คือค่อนข้างมีเยอะหน่อยนะครับ รถส่วนตัวก็มีนะครับ รถตู้ รถเมล์ รถประจำทาง รถโค้ช รถไฟนะครับ มีเยอะแยะเลยสำหรับ ทางอากาศก็จะมีเครื่องบินนะครับ ส่วนนะครับ ทางน้ำนะครับ ก็จะมี ในส่วนของเรือต่างๆด้วย อย่างเช่นในเห็นในรูปนี้จะเป็นเรือสำราญนะครับ ธุรกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือธุรกิจที่พักนั่นเองนะครับ โรงแรมรีสอร์ทบังกะโลต่างๆ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้คนไปเที่ยวแล้วก็มีที่พักเนี่ยก็คือจะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ธุรกิจต่อมานะครับ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ร้านอาหารอะไรต่างๆ ตอนนี้เนาะร้านกาแฟกาแฟต้องมีเอกลักษณ์ ต้องจัดสถานที่สวยงาม อาหารก็ต้องอร่อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนรีวิวกันนะครับ ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะเป็นปากต่อปากก็จริงเนาะ เดี๋ยวนี้ดูรีวิวไปเลยจ้านะฮะ ธุรกิจต่อไปนะครับ ธุรกิจที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ก็คือบริษัททัวร์และก็ ไกด์นั่นเองนะครับ ที่จะคอยนำนักท่องเที่ยวทั้งเป็นแบบส่วนตัวทั้งแบบกลุ่มหรืออาจจะเป็นหมู่คณะขนาดใหญ่นะครับ บริษัททัวร์ก็จะเป็นบริษัทที่นำนักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆนั่นเองครับ แล้วก็ธุรกิจที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือธุรกิจที่ขายของที่ระลึกนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เราก็อาจจะอยากได้สิ่งของที่มันเป็นสำหรับที่นั้นๆโดยเฉพาะนะครับ บางที่อาจจะแบบอย่างข้าวหลามต้องชลบุรีหนองมนอะไรแบบนี้ครับ ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่มโอ้โหต้องเป็นเชียงใหม่เชียงรายอะไรแบบนี้นะครับ ไป อะไรนะปลาช่อนสิงห์บุรีอะไรแบบนี้นะครับก็จะต้องเป็นเอกลักษณ์ของที่นั้นๆด้วยนะครับสำหรับนะครับธุรกิจต่อมาคือธุรกิจจัดประชุมสัมมนานิทรรศการและการท่องเที่ยวเป็นรางวัลหรือที่เราเรียกว่า ไมซ์ นั่นเองนะครับ M I C E M ก็คือ meeting นะครับคือการจัดประชุมนะครับ I ก็คือ incentive สำหรับการท่องเที่ยวที่เป็นรางวัลนะครับ C นะครับก็คือ conference การประชุมสัมมนาขนาดใหญ่นะครับ E exhibition การจัดนิทรรศการการจัดแสดงสินค้าต่างๆนะครับอย่างเช่นอันนี้เลย meeting นะครับการจัดประชุมต่างๆนะครับก็จะเดี๋ยวนี้ครับธุรกิจนี้นะครับเขาก็จะมีนะครับ เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ Conference นะครับการประชุมขนาดใหญ่เลยนะครับก็ต้องได้ขายห้องพักไปด้วยนะครับ ส่วนนะครับอ่า incentive tour ก็คือทัวร์ที่เป็นรางวัลนะครับอย่างเช่นบริษัทเนี่ยเขาให้ยอดลูกค้าเข้ามานะครับว่าลูกค้าของเขาเนี่ยอ่าไม่ใช่ลูกค้าสิพนักงานของเขาเนี่ยครับทำ รายได้ให้กับบริษัทเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วจะได้ไปท่องเที่ยวนะครับตามที่บริษัทกำหนดนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ต้องเป็น ทัวร์ที่ทางบริษัทได้กำหนดว่าจะต้องไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ ตามที่เขากำหนดแล้วก็ให้เลือกนะครับไม่ได้หมายความว่าเราอยากไปไหนก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนนะครับ exhibition นะครับก็คือสถานที่ที่เป็นจัดนิทรรศการหรือออกร้านออกบูธอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้ครับก็อย่างเช่นการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีการขายทริปขายทัวร์หรือแพ็กเกจที่พักอะไรแบบนี้ภายในวันนี้จะได้ราคาถูกอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับนะครับอนอกจากนั้นนะครับข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยวนะครับเราก็ยังตอนนี้ครับเมื่อก่อนมันก็จะเห็นนะครับใช่ไหมครับในเรื่องของอข้อมูลข่าวสารของการท่องเที่ยวเนี่ยเห็นตามนิตยสารบ้างแผ่นพับบ้างหนังสือพิมพ์บ้างนะครับ ซึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มเข้ามานะครับในช่วงช่วงหลังๆนี้นะครับจะเป็น Facebook Instagram นะครับ YouTube หรือว่า Twitter ต่างๆนะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยโปรโมทด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงป้ายคัตเอาท์ใหญ่ๆขนาดนี้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับพวกสื่อโซเชียลนี่แหละรีวิวกันไปพวกเราก็จะได้รู้ว่าที่ไหนดีหรือไม่ดีเนาะนะครับ สำหรับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็การอำนวยความสะดวกในการเข้าเมืองก็สำคัญเช่นกันหากประเทศไหนมีขั้นตอนยุ่งยากนะครับเข้าเมืองแล้วไม่สะดวกนะครับนักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยอยากจะเข้ามานะครับแล้วก็ไม่มีความปลอดภัยทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เข้ามานะครับเราก็ต้องมีการอำนวยความสะดวกให้เขาด้วยนะครับอย่างเช่นการสแกนพาสปอร์ตหรืออะไรแบบนี้นะครับก็จะมีความรวดเร็วแล้วก็สะดวกนักท่องเที่ยวก็จะ รู้สึกว่าอยากเข้ามาในประเทศนี้นะครับเพื่อที่แบบว่าคือถ้ามันยุ่งยากเกินก็แบบว่าคงยากที่จะเดินทางนะครับ ส่วนนะครับผมเรามาดูนะครับโครงสร้างพื้นฐานดีกว่านะครับที่เขาเรียกว่ามันจะสนับสนุนการท่องเที่ยวเนาะไฟฟ้าน้ำประปานะครับโทรศัพท์นะครับระบบคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตต่างๆรวมไปถึงการคมนาคมขนส่งไม่ว่าจะเป็นทั้งบกน้ำอากาศนะครับก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้ นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวยิ่งขึ้นนะครับ และสำหรับนะครับการสนับสนุนของภาครัฐและเอกชนนะครับก็จะเป็นสำคัญเหมือนกันเขาอาจจะมีนะครับการจัดงานเกิดขึ้นนะครับอ่าแล้วก็มีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุนนะครับเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมด้วยนะครับเป็นการ ชักชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อให้ได้รายได้หมุนเวียนในท้องถิ่นนั้นๆด้วยนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นโฆษณาต่างๆนะครับที่นำมาให้ดูนะครับจะทำให้มีรายได้มากขึ้นด้วยนะครับข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับเรามาดูดีกว่านะครับว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรนะครับสำหรับด้านเศรษฐกิจนะครับข้อดีก็คือประชาชนมีรายได้มากขึ้นใช่ไหมครับเพิ่มขึ้นเลยไม่ว่าจะขายทัวร์ขายของที่ระลึกขายสินค้าขายห้องพักต่างๆใช่ไหมครับ ถ้ามีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นจะต้องมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับไม่ว่าจะประจำสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นไกด์ท้องถิ่นหรือจ้างคนในท้องถิ่นเพื่อเข้าไปเป็นพนักงานโรงแรมอะไรแบบนี้พนักงานร้านอาหารอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เมื่อการท่องเที่ยวนะครับกระจายไปสู่ชนบทคนก็ออกไปชนบทเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวใช่ไหมครับรายได้เหล่านั้นก็กระจายไปสู่ชนบทอีกด้วยนะครับส่วนข้อเสียนะครับตรงนั้นอาจจะเคยเป็นที่อยู่แบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหมตอนนี้ค่าครองชีพอาจจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับรวมไปถึงอาจจะมีการขัดแย้งกันแข่งแย่งผลประโยชน์นะครับทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ก็นะครับอันนี้ก็เป็นอันเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นข้อดีข้อเสียในด้านเศรษฐกิจนะครับส่วนนะครับข้อดีข้อเสียในด้านของสังคมและการเมืองนะครับมาดูข้อดีก่อนนะครับก็คือนำความเจริญเข้ามาสู่ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปาถนนนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับเวลามีสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็จะมีการสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มันสะดวกเพื่อให้อำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปนะครับ มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะครับที่เป็นของเก่าแก่โบราณก็จะได้นำกลับขึ้นมาแสดงให้กับนักท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างชาติที่เข้ามาเพื่อให้เขานะครับได้ ซึมซับแล้วก็เรียนรู้และนำไปบอกต่อเพื่อให้คนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอีกนะครับส่วนข้อเสียนะครับก็คือรับเอาวัฒนธรรมที่ไม่เหมาะสมอาจจะมีการแต่งตัว นุ่งสั้นเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะมีการเขาเรียกว่าไงครับจับมือถือแขนกอดจูบอะไรกลางที่สาธารณะนี่ก็ค่อนข้างจะเป็นวัฒนธรรมที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีอาจจะมีปัญหาอาชญากรรมอย่างที่เราเคยเห็นเนาะนักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้วบางทีเนี่ยคนในพื้นที่ของเราอาจจะแบบ ปล้นจี้หรืออาจจะมีกระทำชำเราบ้างนะครับ ตามที่ได้ยินข่าวก็ทำให้เป็นเรื่องเสื่อมเสียแก่ประเทศของเราเหมือนกันนะครับ และนะครับในข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของในด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งนะครับข้อดีก็คือเมื่อมีคนไปท่องเที่ยวอย่างอุทยานอะไรเงี้ยเขาต้องมีพรบคุ้มครองสัตว์ป่าใช่ไหมครับ เพื่อที่จะไม่ให้ใครแบบว่าไปยิงนกตกปลาหรืออะไรล่าสัตว์อะไรเงี้ยที่แบบว่าเป็นสัตว์สงวนต้องมีพรบคุ้มครองด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมีการรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับทำให้เขาจะต้องอาช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อมให้สวยงามนะครับ มีการไม่ตัดไม้ทำลายป่า ด้วยระบบนิเวศด้วยด้วยที่จะโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ดูด้วย ส่วนข้อเสียนี่อาจจะมีการรุกล้ำผืนป่า อย่างที่เราเคยเห็นนะครับในเรื่องของ การจัดร้านกาแฟลงไปในลำธารหรือการสร้างรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยลุกล้ำผืนป่าเข้าไปนะครับ รวมไปถึงอันนี้แน่นอนบางทีนักท่องเที่ยวที่ไม่มีจิตสำนึกเนี่ยก็อาจจะแบบทิ้งขยะไปเรื่อยนะครับ ขยะเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นนะครับสรุปนะครับบทที่สองนะครับในเรื่องของลักษณะองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ผลกระทบของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ เมื่อเด็กๆนะครับได้เขียนลงไปแล้วนะครับเมื่อได้ฟังแล้วดูแล้วอย่าลืมเขียนลงไปนะครับใน สมุดเลคเชอร์ของตัวเองด้วยนะครับ ยังไงเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับ อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับ สวัสดีครับ
Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that now?